ยกตัวอย่าง เรามองถึงพระอรหันต์กับคนยากไร้แล้วกัน เราลองเปรียบเทียบก่อน พระอรหันต์เนี่ยกับคนยากไร้เราก็ต้องมองว่าโอเค พระอรหันต์เนี่ยท่านก็ เขาเรียกว่า น่าจะสามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้ถูกไหม แต่คนที่แบบยากไร้เนี่ยไม่มีอะไรกินเลย ก็จะไม่สามารถดูแลตัวเองได้ เราก็จำเป็นควรจะต้องช่วยเหลือเขามากกว่ากันมากกว่าพระอรหันต์อยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าในพุทธศาสนาเนี่ยเขามีบอกไว้ชัดเจนนะถึงแม้ว่าตัวผมเนี่ยจะไม่ได้เข้าใจความหมายเกี่ยวกับสิ่งนี้มากนักนะครับ แต่ก็เคยอ่านแล้วก็เคยได้ยินว่าการทำบุญเนี่ย มีในหลายส่วนหลายระดับ ก็คือว่าเริ่มต้นตั้งแต่การทำบุญกับ สัตว์เดรัจฉานถูกไหมก็จะได้กำลังประมาณหนึ่ง ทำบุญกับมนุษย์ได้ประมาณหนึ่งแล้วก็ทำขึ้นไปเรื่อยๆจนสิ้นสุดที่ ในประการประกาศพระปริตก็จะบอกว่าการทำบุญใน พระสงฆ์ในพระสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ปฏิบัติตามแนวทางเนี้ย จะได้บุญมาก ซึ่งผมเคยฟังของพระอาจารย์ต้นอยู่คร่าวๆต้องบอกกันว่าผม ไม่ทราบเรื่องนี้จริงๆนะแต่ก็จะตอบเท่าที่พอจะเข้าใจ คือมันเหมือนกับว่า อย่าง พระอรหันต์รูปนึงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำบุญเขาบอกว่าการทำบุญกับเนื้อนาบุญนะ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบการที่เราแม้จะทำบุญ ให้กับพระอรหันต์หรือพระสงฆ์ที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระสงฆ์พระอรหันต์หนึ่งรูป จะสามารถ นำ กลุ่มคนให้พ้นทุกข์ได้ เรามองที่ประเด็นนี้แล้วกัน อย่างยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าเราให้ข้าวสัตว์เดรัจฉานให้ข้าวหมาแล้วกันให้ข้าวหมาข้าวแมว หรือให้ข้าวมนุษย์ให้คนยากไร้ที่เขามีอาหารกินเขาก็จะได้เพียงแค่ ยืดอายุของกายนี้ต่อไปทำให้เขาสามารถดำรงอยู่ในโลกนี้ได้ต่อไปแต่ผลประโยชน์เนี่ยมันไม่ได้ตกถึงตัวเขาอันที่หนึ่ง และผลประโยชน์จะไม่ได้ตกถึงสังคมในส่วนที่สอง แต่หากเราได้ทำบุญกับผู้ที่ มีแรงกระเพื่อมแล้วกันแรงกระเพื่อมมีความสามารถมี ยกตัวอย่างถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยท่านก็จะต้อง มีความรู้ความสามารถในการที่จะเผยแผ่ธรรมะได้ในระดับที่ค่อนข้างสูงถูกไหมแล้วก็จะสามารถพาคนเนี่ยให้หลุดพ้นจากความทุกข์ให้พาให้ผู้คนได้ค้นพบความจริงเกี่ยวกับเรื่องความทุกข์อะไรเงี้ยแล้วพากันที่จะตื่นแล้วก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้จริงๆดังนั้นผมมองว่า ถ้าเรามองในเรื่องของ การให้อ่ะ มันก็จะมีความรู้สึกว่าเราควรให้คนนี้นะเพราะว่าเขาลำบากแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะถ้าเรามองลึกไปกว่านั้นอ่ะคือ องคุณการเกิดประโยชน์และผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นน่ะมันมากมายมหาศาลกว่าก็เหมือนกับการที่เขาบอกว่าวันนี้เราสอนให้คนตกปลาได้กับสอนให้กับเราหยิบปลาให้เขากินน่ะ อันไหนดูแบบว่าดีกว่ากัน คนก็บอกว่าเขาหิวอยู่ให้ปลาเขากินจะง่ายกว่าไหมแต่ในความเป็นจริงอ่ะ เราให้เขาเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการที่เขาจะหาปลาได้ด้วยตัวเองดีกว่าเพราะนั่นหมายความว่าเราก็ไม่ต้องมาให้เขาตลอดไปไงเขาจะสามารถที่จะจัดการแล้วก็ดูแลตัวเองได้จากนี้ไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเขา ถูกไหม ดังนั้น ก็เลยอันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะผมก็เลยรู้สึกว่าการทำบุญกับพระอรหันต์เนี่ยจะต้องได้บุญมาก จะได้บุญมากกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องมาเลือกเนอะว่าทำบุญกับพระอรหันต์แล้วไม่ทำบุญกับพ่อแม่ทำบุญกับพระอรหันต์แล้วไม่ทำบุญกับส่วนอื่นๆผมมองว่าตรงเนี้ย ในเมื่อเราเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีเนี่ยเราก็ให้ทานเราก็ทำบุญอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยดังนั้นการที่เราให้เราไม่จำเป็นต้องเลือกให้อะเรารู้สึกว่าเรา อยากจะให้เมื่อไหร่เรารู้สึกดีที่ได้ให้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับ เลย คือ มันคงจะไม่ใช่คำถามที่ดีเท่าไหร่ที่จะมาบอกว่าเราควรทำบุญกับพระอรหันต์มากกว่าพ่อแม่หรือเปล่าถูกไหมเพราะว่าในความเป็นจริงอ่ะพ่อแม่ก็คือครอบครัวของเราก็คือคนที่เรารักและให้กำเนิดเรามาเราก็ต้องมีความสำนึกรู้คุณนะครับดังนั้นผมมองว่าการทำบุญกับทั้งคู่อ่ะดีที่สุด ไม่ต้องแยกทำนะครับ ทีนี้ พอมาพูดถึงเรื่อง ผมเลือกอะไรใช่ไหมผมก็ทำหมดครับ เราไม่จำเป็นว่าโอ้โหคือการทำบุญของเรามันไม่ใช่เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตเราถูกไหมมันมีคือตามชีวิตตามความเป็นจริงมันมีโอกาสเมื่อไหร่เราก็ทำเมื่อนั้นอย่างโอกาสที่เราจะได้เจอพระอรหันต์น่ะ ยากถูกไหมการได้เจอสักครั้งนึงในชีวิตแล้วเรารู้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์เรายิ่งต้องรีบไปทำบุญถูกไหมถ้ามีโอกาสนะส่วนพ่อแม่เนี่ย ในความที่เรา อยู่กับเขา อย่างยกตัวอย่างผมอยู่กับเขาใช่ไหมเราก็ดูแลเขาได้ตลอดอยู่แล้วพาเขาไปกินข้าวเป็นลูกที่น่ารักพูดจาดีมีปัญหาอะไรก็คอยช่วยเหลือดูแลเวลาที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ย นั่นก็ถือว่าโอเคแล้วในฐานะของความเป็นลูกถูกไหมเพราะฉะนั้น เลยไม่มีความจำเป็นต้องมานั่งแบบแบ่งแยกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทำได้ทั้งคู่แล้วก็ดีทั้งคู่แล้วกันทีนี้ผลประโยชน์ที่ผมบอกไปก็คือว่า ในส่วนของพระอรหันต์เนี่ยท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถูกไหมแล้วก็ถ้าท่านมาเผยแผ่ธรรมะเนี่ยให้กับคนคนก็จะหลุดพ้นกันเพราะว่าเหมือนกับผู้ที่รู้จริงอ่ะเหมือนกับถ้าเป็นในทางโลกก็คือเป็นแบบระดับศาสตราจารย์ได้เป็นด็อกเตอร์ที่แบบเรียนรู้ทุกอย่างมาหมดแล้วเข้าใจหมดแล้วแล้วเอามาสอนคนก็จะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้มากมายไงอย่างพระอรหันต์ท่านก็ ปฏิบัติจนถึงความหลุดพ้นแล้วถูกไหมดังนั้นก็จะสามารถที่จะเอาสิ่งเนี้ยมาบอกต่อให้กับพุทธศาสนิกชนหรือคนที่สนใจสิ่งนี้ในการที่จะพาตัวเองเนี่ยหลุดพ้นไปกับสิ่งนี้ได้ด้วยกัน ดังนั้นถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ก็ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเรามองนะ เรามองเหมือนว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ ผมไม่ถนัดราชาศัพท์นะหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าได้เกิดมาครั้งหนึ่งถูกไหมใน 2,500 ปีที่แล้วแล้วก็ได้แบบตรัสรู้ถามว่าในความเป็นจริงถ้าเกิดว่าใน 2,500 ปีที่แล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้เกิดมา แล้วไม่ได้มาตรัสรู้อ่ะ เราจะมีธรรมะ ของศาสนาพุทธไว้ศึกษากันจนถึงทุกวันนี้ไหม เรามองตรงนี้ดีกว่า ถ้าอยู่ดีๆนะ 2,500 ปีที่แล้วไม่มีพระพุทธเจ้า แล้วแบบเราไม่มีศาสนาพุทธในประเทศเรา เราจะเป็นยังไงกัน เราก็อาจจะไม่ได้มีที่พึ่งทางใจไม่ได้มีการฝึกการปฏิบัติเพื่อความแบบพ้นจากความทุกข์การเข้าใจความทุกข์การมีสติอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเราก็จะไม่ได้สิ่งนี้กันแล้วถามว่าสิ่งเนี้ยขนาดพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ไป 2,500 ปีที่แล้วอ่ะ ยังมีผลกระทบมาถึงทุกวันนี้ยังเป็นมรดกตกมาถึงพวกเราอ่ะ ดังนั้นถามว่าเนี่ย ความหมายของการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยของพระอรหันต์เนี่ยหรือแม้จะเป็นพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ทำไว้แล้วส่งถึงมาถึงพวกเราเนี่ย มีพลังมากมายมหาศาลแล้วก็ถึงคนหมู่มากถูกไหม ไม่ใช่แค่คนจำนวนน้อยๆหรือว่าไม่ใช่แค่คนเพียงคนเดียว ดังนั้นผลที่เกิดขึ้นและเป็นผลที่จะพาให้คนหลุดพ้นจริงๆไงหลุดพ้นจากความทุกข์เข้าใจความทุกข์ตามแนวทางการฝึกหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับก็ถ้าใครอยากจะปฏิบัติก็ ลองไปติดตาม แนวทางของพระอาจารย์ต้นได้นะครับเพจธรรมนาวาครับ อ่านอันนี้ก่อนนะครับถ้ามีมาตรวัดได้ว่าทำบุญกับพระอรหันต์แล้วได้บุญมากกว่าเราก็คงไม่หยุดทำดีทำบุญกับพ่อแม่หรอกมั้งทำบุญแล้วได้บุญไม่เลือกว่าจะทำกับใครแล้วได้มากกว่าทำแล้วสบายใจดีกว่า จริงๆใช่ครับถูกต้องก็อย่างที่ผมบอกคือ เราไม่ต้องเลือกหรอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราอยากจะทำบุญกับใครแล้วใครจะได้บุญมากกว่ากันซึ่งในทางของความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมก็กำลังจะพูดต่อไปนะว่าเมื่อเช้าผมก็มีโอกาสได้ฟังนะครับคลิปของพระอาจารย์ต้นพูดเกี่ยวกับเรื่องบุญนะครับสรุปใจความมาได้ดีมากก็คือว่า หลายๆคนเนี่ย เวลามีกำลังมีทรัพย์สินถึงระดับหนึ่งแล้ว ไม่แบบว่าการทำทานแล้วกันเขาเรียกทำทานนะการทำทานคือละความตระหนี่ถี่เหนียวในใจนะครับ ได้ส่งสิ่งที่เรามีออกไปมันเหมือนกับว่าตามธรรมชาติอะทุกอย่างมันหมุนเวียนตลอดแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาเงินมาเก็บไว้อันนี้ผมเคยพูดในหลักของที่ผมเคยฝึกเกี่ยวกับเรื่อง ความมั่งคั่งในใจแล้วก็ความรู้สึกขาดแคลนในใจแล้วกันนะสิ่งเนี้ยมันมีความเกี่ยวโยงกันก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยได้เงินไว้แล้วเราเก็บเงินไว้อะ งกมากตระหนี่มากถี่เหนียวมากแล้วก็แบบไม่ยอมเอาออกไปเลยนะ แล้วก็แบบไม่เคยแบบแบ่งไว้เพื่อช่วยเหลือคนอื่นเลยแม้ตัวเองเนี่ยจะมีมากมันก็จะมีมากขึ้นมากขึ้นถูกไหมแบบเนี้ยก็คือ เรามีเงินแต่เราไม่เคยได้ใช้เงินเพื่อทำให้ตัวเองมีความสุขอันนี้อันที่หนึ่งเราไม่เคยทำเอาเงินของตัวเองเนี่ยไปทำประโยชน์เพื่อคนรอบข้างคนที่เรารักครอบครัวของเราหรือสังคมต่างๆดังนั้นเนี่ยเงินที่เรามีเนี่ยมันจะไม่ได้มีประโยชน์อะไร นะครับ ตราบใดก็ตามที่เรามีเงินมากแต่เราไม่เคยได้ใช้มันเพื่อประโยชน์ทางใดทางหนึ่งเนี่ย ก็ถือว่าเงินที่อยู่กับเรานั้นไม่ได้มีประโยชน์อะไร นะครับพอเราเข้าใจความจริงตรงนี้เราจะรู้ว่าการที่เราเป็นแบบนี้คือเรามีจิตที่ขาดแคลนดังนั้นเราเลย ทางพุทธก็เรียกว่าคือทำทานถูกไหมในทางที่เราฝึกปฏิบัติกันเราก็เรียกว่าการนำเงินของเราออกไปใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือสังคมในการให้คนนั้นคนนี้อาจจะไม่ต้องให้ตรงๆแต่การที่เราเอาไปซื้ออาหารซื้อสิ่งของซื้ออะไรก็ถือว่าเราได้ใช้เงินเนี่ยในการทำประโยชน์ให้กับสังคมแล้วตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเกิดการหมุนเวียนแล้วกันเอาเงินไปหมุนเวียนในระบบเอาเงินไปหมุนเวียนในเศรษฐกิจไปสู่สังคมนี้ พอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ใจของเราเนี่ย ที่ผมเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ที่เกี่ยวกับเรื่องการมองเห็นเงินนะการเห็นความหมายของเงินการตีความความหมายของเงินจริงๆเนี่ย มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเราเข้าใจเรื่องเงินจริงๆ นะครับผมเคยเป็นเหมือนกันแต่ก่อนนี่แบบ เป็นคนแบบตระหนี่มากอ่ะ บุญไม่ทำถ้าทำก็ทำแบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความรู้สึกเสียดายเงินทุกครั้งนะครับแต่ สิ่งที่พระอาจารย์ต้นที่ท่านได้อธิบายมาเมื่อเช้าเนี่ยท่านบอกว่า ลองนึกดูนะเงินน่ะก่อนหน้าที่จะมาถึงเราอ่ะก็ไม่ใช่ของเรา แล้วถ้าเกิดว่าเงินเข้ามาหาเราแล้วทำให้เราเป็นทุกข์มากขึ้นก็คือเรารู้สึกแบบต้องมาคอยดูแลต้องมาตระหนี่ถี่เหนียวต้องมาเก็บไว้กับตัวแล้วไม่ยอมเอาเงินออกไปเลยเนี่ยเอาไปใช้จ่ายเอาไปช่วยเหลือเอาไปทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ขึ้นมาอะไรเงี้ยวันนึงที่เรามีมากแล้วถึงวันนึงเราต้องจากโลกนี้ไปอ่ะ เราก็ต้องมานั่งหวงแหนเงินอยู่ดีเราก็ต้องรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเงินเราจะเป็นยังไงเคยเห็นไหมคนที่แบบรวยมากๆแล้วสุดท้ายแบบ ถึงวันที่จะต้องจากโลกนี้ไปอ่ะก็ยังไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรถูกไหมแล้วก็ พอเราทิ้งไว้ให้ครอบครัวก็มาทะเลาะกันอีก นะครับ เลยมีเงินเข้ามาส่วนหนึ่งไม่ได้หมายถึงว่าถ้าวันนี้เราไม่มีแล้วเราจะต้องมาแบบทำทุกอย่างให้เพื่อจะทำได้จะได้ทำทานนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามความเหมาะสมของชีวิตแล้วกัน เราไม่สามารถที่จะแบบ มีน้อยแล้วก็ไปทำมากหรือไม่ใช่ว่าวันนี้เรามีมากแล้วเราจะไม่ทำเลยนึกออกไหม ตรงเนี้ยความจนความขาดแคลนความรู้สึกตรงเนี้ยมันเป็นความรู้สึกภายในของเรามันเกิดจาก ความรู้สึกในใจเราความรู้สึกในจิตของเรา นะครับตรงเนี้ย ถ้าเรามี ก็แบ่งปันไปที่สังคมบ้างทำทานบ้างทำบุญบ้างช่วยเหลือคนนั้นคนนี้บ้างแล้วก็ การที่เราทำออกไปเนี่ย หลายๆคนเนี่ยอาจจะติดเรื่องแบบเวลาทำบุญที่วัดจะต้องกรวดน้ำ จะต้องกรวดน้ำเสมอถูกไหมแล้วก็เวลาทำบุญเนี่ยบางทีก็ต้องแบบว่าเน้นพิธีรีตองไว้ก่อน ซึ่งจริงๆพระอาจารย์ต้นท่านก็ได้อธิบายตรงนี้นะว่าการกรวดน้ำเนี่ย มันมีมาตั้งแต่สมัย ก่อนพุทธกาลอีกนะครับแล้วก็มันไม่ใช่พิธีของทางพุทธแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็ยึดถือสิ่งนี้มาพระอาจารย์บอกเองว่าการทำบุญเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นทุกครั้งที่เราได้ทำยกตัวอย่างเราใส่บาตรปุ๊บ บุญถึงแล้วนะ ไม่ต้องไปทำอะไรต่อจากนั้น พอเราทำบุญด้วยการ ถวาย ตักทำบุญตักบาตรพอใส่เสร็จปุ๊บ บุญเกิดแล้วนะครับแม้พระจะให้พรหรือไม่ให้พรก็ตามแล้ว วันนี้ก็ได้ความรู้ใหม่อย่างหนึ่งที่พระอาจารย์ท่านบอกว่าการที่ พระเนี่ย ได้มาเราเหมือนกับใส่บาตรแล้วเราต้องแบบไหว้ขอพรพระ แล้วพระก็ให้พรเรามา ตรงเนี้ย มันมี ในพุทธในพระธรรมวินัยอยู่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ พระสงฆ์อ่ะ ที่ไปบิณฑบาตอ่ะ ไม่สามารถที่จะ คือตามมันผิดกฎเนี่ยไม่สามารถให้พรในที่ที่มีความแบบ ไม่ใช่ที่ที่เหมาะสมกับการให้ทำให้พรให้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นการรับพรการทำบุญแล้วต้องได้รับพรต้องไปที่วัดครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยบางทีทุกวันเนี่ย เราใส่บาตรแต่เรายังหวังบุญ ตรงเนี้ย คือสิ่งที่ทำให้เรายึดติดกับความเป็นบุญ นะครับคือการทำบุญเนี่ยคือการละความตระหนี่ถี่เหนียวคือการได้ให้อะไรในสิ่งที่ จะได้ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีและเราก็อยากจะแบ่งปันออกไปทำให้เราไม่ยึดทุกอย่างไว้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นเงินทองอะไรต่างๆการที่เราเก็บไว้กับตัวมันคือความตระหนี่และความตระหนี่เนี่ยมันจะทำให้เรายึดติด กับสิ่งที่มันเป็นโลกวัตถุมากขึ้นน่ะแล้วมันจะทำให้เราคลายออกจากสิ่งนี้ยากดังนั้น วิธีการก็คือว่าการทำทานอ่ะคือการทำให้มันเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นน่ะได้ช่วยเหลือได้ทำบุญตักบาตรหรืออะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่ที่ทุกคนจะเข้าใจกันแต่ใจของเราเวลาที่เราทำบุญน่ะ เรารู้สึกถึงอะไร ถ้าเราให้และเรารู้สึกว่าเราเบาขึ้นเราสบายขึ้นเรารู้สึกดีที่ได้ให้มากขึ้นแบบนี้ถูกทาง แต่หากเราให้ไปเพื่อเราต้องการหวังผลว่าการให้ทานครั้งนี้การทำบุญครั้งนี้จะทำให้ชีวิตดีขึ้น จากการที่พระเนี่ยจะต้องมาให้พรเรา แบบเนี้ยมันก็เป็นการยึดติด กับสิ่งที่ อยู่ภายนอกนั้น นะครับพระอาจารย์ท่านเลยบอกว่า ทำบุญดีที่สุดอะ ทำแล้วรู้สึกที่ใจ ใจต้องเบาใจต้องสบายแล้วก็ไม่ต้องยึดติดว่าสุดท้ายจะได้รับพรหรือไม่เพราะสุดท้ายเนี่ยบุญได้รับทันทีที่เราได้ทำไป นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับอันนี้ฟังแล้วก็มาพูดต่ออีกทีนึงนะครับส่วนที่ตอบคำถามของพี่คนนี้ก็คือว่า นะโอกาสของการทำบุญน่ะมันมีมากมายในชีวิตอยู่แล้วนะเราไม่ต้องเลือกหรอกว่าเราจะทำกับใครเราจริงๆความสบายใจก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับถ้าวันเนี้ย เรา ไม่ได้ศรัทธา ที่อยากจะให้มันก็ไม่เกิดประโยชน์ถูกไหม การให้เนี่ยมันต้องประกอบด้วยศรัทธาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารักพ่อแม่เราเราอยากดูแลเราก็ดูแลได้เต็มที่ไม่มีบทข้อไหนที่จะบอกว่าการดูแลพ่อแม่ไม่ดีนะครับเพราะพ่อแม่คือพระอรหันต์ในบ้านเราเราจำเป็นที่ต้องดูแลให้มากที่สุดก่อนอยู่แล้วก่อนที่เราจะไปดูแลคนข้างนอกนั้นนะครับแต่หากเราดูแลอย่างเต็มที่แล้วมีโอกาสเราได้ทำ กับพระสงฆ์นะ หรือเป็นพระอรหันต์ได้ก็จะทำให้ชีวิตเรายิ่งดีๆขึ้นไปอีกครับเนาะอันนี้ขอฝากไว้ประมาณนี้ครับ